โทรศัพท์มือถือ realme GT5 Pro เปิดตัวในประเทศจีนแล้วจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 และมาพร้อมกับกล้อง Periscope เซนเซอร์ IMX 890 ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแบรนด์โทรศัพท์มือถือ realme ถือว่าเติบโตเร็วที่สุดในโลกนะและได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตัวใหม่อย่าง realme GT5 Pro ในประเทศจีนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งโทรศัพท์มือถือตระกูล GT เนี่ยจะเป็นมือถือที่ทรงพลังนะครับเอาไว้เล่นเกมอะไรประมาณนั้นแหละนะครับและมอบประสิทธิภาพการใช้งานที่โดดเด่นมากขึ้นด้วยอันแรกก็คือชิปเซตและที่นำโด่งมาเลยด้วยชิปเซต Snapdragon 8 Gen 3 รุ่นล่าสุดเลยส่วนกล้องก็ไม่แพ้กันนะครับตัวนี้เนี่ยเปิดจุดเด่นในเรื่องของกล้อง Periscope ที่เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 890 ถือว่าเป็นตัวแรกของอุตสาหกรรมเลยด้วยนะครับ มาดูเพิ่มเติมดีกว่านะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ realme รุ่นนี้นอกเหนือจาก Snapdragon 8 Gen 3 นะครับที่มีการอัพ CPU นะครับได้เร็วมากขึ้นปรับปรุงเร็วถึง 30% นะ CPU ปรับปรุง 25% ที่เร็วขึ้นระบบ AI นะครับปรับปรุง 98% ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยดีขึ้นมากกว่าเดิมถึง 40% นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดีตามสเปคชิปเซตเรือธงของเขาเลยนะครับและมีระบบระบายความร้อนที่เรียกว่า 3VC พร้อมพื้นที่ VC ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับโดยพื้นที่การกระจายความร้อนเนี่ยสูงถึง 12,000 มิลลิเมตรนะครับมม.กำลัง2นะครับ อย่างความเร็วนะครับแบบ3ท่อทำให้กระจายความร้อนได้รวดเร็วพูดง่ายคือระบายความร้อนได้เร็วนั่นแหละแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีตัวใหม่ของเขาอะไรอย่างนั้นนะ เพิ่มเติมในส่วนของเซ็นเซอร์กล้องพิเศษนะครับที่เป็น Sony LYT 808 นะว่าเป็นกล้องเลนส์หลักที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ realme เลยนะครับด้วยเซ็นเซอร์ขนาด1ต่อ 1.4 นิ้วนะครับ ถือว่าทำได้ดีเรียกได้ว่าเน้นกล้องมากเลยนะครับและอย่างที่บอกก็คือกล้องซูมอะไรอย่างนี้นะที่เขาเน้นมานะครับ โดยรวมถือว่าเรียกได้ว่าไม่ได้มาเบาๆนะแต่ว่าจัดหนักจัดเต็มกันมานะครับในส่วนของสเปคนะครับกล้องแล้วก็ชิปเซตต่างๆ และคราวนี้จอก็ไม่น้อยหน้านะครับให้ความละเอียด 1.5K นะแล้วก็ในเรื่องของการทำแสงหรี่นะครับความถี่ PWM นะครับอยู่ที่ 2160 Hz ด้วยแสงสว่าง 450 ppi นะครับ ถือว่า ตัวนี้หน้าจอเขาก็จัดเต็มในเรื่องของการดูแล แสงถนอมสายตานะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ผ่านมาตรฐาน TUV Eye Comfort Convention ในรุ่นเวอร์ชันที่ 3 นะครับ มาเข้าเนื้อกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ย realme GT 5 Pro นะครับ เปิดตัวในประเทศจีนในราคาแบบเริ่มต้นนะครับ แรม 12 กิกหน่วยความจำ256 นะครับ 3,399 หยวนหรือประมาณ 16,891 บาทนะครับ ส่วนรุ่นท็อปเนี่ยแรม 16 กิกหน่วยความจำ1 ทราไบต์ 4,299 หยวนหรือประมาณ 21,363 บาท ก็คาดหวังอยู่เล็กๆนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะเอาเข้ามาวางขายในประเทศไทยนะ เพราะแฟนๆเนี่ยสนใจมือถือรุ่นนี้มากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่าจะเปิดตัวในราคาที่ใกล้เคียงกับจีนนะไม่บวกลบมากเกินไปนะ จะเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย